หวัดดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสมพร channel มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าง่ายๆผักกาดดองใส่ไข่อันดับแรกเราก็ไปเจียวกระเทียมก่อนเนาะจ้ะเนาะกระเทียมมันหอมแล้วเราก็เอาไข่แตกๆไว้นี่คนไข่ให้มันกระจายก่อนจั่งสิบ่ได้เป็นก้อนเสร็จแล้วเราก็เอาอันผักกาดดองเรานั่นมาใส่ก็เทผักกาดดองที่เราไปเสร็จแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันเดี๋ยวไข่มันสิแห้งผู้ลางคนก็ว่าส่ำนี้ก็บอกเนาะสิว่าอันก็อยากบอกเนาะจ้ะเนาะอยากเว้าแต่ก็เว้าบ่เก่งเราก็ผัดให้มันเข้ากันแล้วบัดนี้เราก็มาปรุงเครื่องเนาะบัดนี้ใส่รสดีลงไปนะจ้ะเสร็จแล้วเราก็เอาอันน้ำมันหอยนั่นใส่เอาน้ำน้ำมันหอยใส่ลงไปจักหน่อยบัดนี้ก็เอาอันผงนัวใส่ลงไปขาดบ่ได้เลยสิ่งนี้ขาดแล้วเหมือนขาดอิหยังไปจักอย่างใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะเสร็จแล้วเราก็ผัดให้มันเข้ากันคนโคเล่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 ให้มันเข้ากันเลยบาดนี้เฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์สมพรเลยจั่งใดก็กินได้คือเก่าเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดส่ำส่ำที่เรามีของล่ะเนาะจ้ะเนาะเราบ่ต้องไปหาซื้อหลายเราก็มีส่ำนี้เราก็เฮ็ดส่ำนี้แหละเราก็คนให้เครื่องปรุงมันเข้ากันเสร็จแล้วนี่เราก็ชิมเบิ่งเสร็จแล้วนี่เรียบร้อยแล้วจ้าตักใส่จานหน้าตาออกมาก็เป็นแนวนี้ล่ะจ้าพร้อมเสิร์ฟไปกินข้าวกันเลยจ้าบัดนี้ก็ห่อไปกินโรงงานนำเนาะจ้าเนาะมาเด้อจ้าเด้อแซ่บๆนำกันจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสมพร channel แหน่ผิดถูกประการใดก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อหวัดดีจ้า